ความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
จากพัทลุงแจ้งข่ายพัทลุงทุกสถานีวยี่สิบสี่ ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์พัทลุงตรวจสอบวสิบหกเหตุการณ์และนามผู้รับ พัทลุงขออนุญาตข่ายข้างเคียงสักครู่ จากพัทลุงศูนย์เจ็ดห้าเก้า
เวลาแปดนาฬิกา
จากพัทลุงแจ้งข่ายพัทลุงทุกสถานีพัทลุงตรวจสอบวสิบหกเหตุการณ์และนามผู้รับกองสืบจากพัทลุงวสิบหกเปลี่ยน
วสิบหกสี่ปกติดาบตำรวจนรงค์เด่น
พัทลุงทราบกองสืบวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจณรงค์ชัยวัฒน์เปลี่ยน
ชัยวัฒน์สิบหกสี่ปกติร้อยเอกชนะ
พัทลุงทราบชัยวัฒน์วสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจเอกชนะเขาใจสนเปลี่ยน
ของจีสนวสิบหกสี่ปกติสิบตำรวจเอกสุภชัยเด่น
พัทลุงทราบเขาใจสนวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติสิบตำรวจเอกสุภชัยควรขนุนเปลี่ยน
คนขนุนวสิบหกสี่ปกติดาบตำรวจพิสุทธิ์ศักดิ์เปลี่ยน
พัทลุงทราบควนขนุนวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจพิสุทธิ์ศักดิ์ป่าบอนเปลี่ยน
ป่าบอลวัดสิบหกสี่จับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดยาบ้าและไอซ์รวมสามรายผู้ต้องหาสามคนของกลางยาบ้ารวมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เม็ดไอซ์ น้ำหนัก หนึ่งจุดเก้าเก้า มิลลิกรัมร้อยตำรวจเอกกมล
พัทลุงทราบป่าบอนวสิบหกสี่จับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดยาบ้าไอซ์ สามรายผู้ต้องหาสามคนของกลางยาบ้าจำนวนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เม็ด และไอซ์จำนวน หนึ่งจุดเก้าเก้า มิลลิกรัมร้อยตำรวจเอกกมลตะโหมดเปลี่ยน
สมุดวันเหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจตรีถาวรเป็น
พัทลุงทราบตำรวจวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจตรีถาวรผาพยอมเปลี่ยน
ไปออนสิบหกสี่ปกติร้อยตำรวจโทสุชาติ
พัทลุงทราบผาพยอมวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจโทสุชาติบรรพตเปลี่ยน
บรรพตวสิบหกสี่จับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดยาบ้าหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคนของกลางยาบ้าหนึ่งเม็ดดาบตำรวจทวัฒน์
พัทลุงทราบบรรพตวสิบหกสี่จับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดยาบ้าหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคนของกลางยาบ้าจำนวนหนึ่งเม็ด ดาบตำรวจทวัฒน์ทะเลน้อยเปลี่ยน
ทะเลน้อยวสิบหกสี่จับกุมผู้ต้องหาพรบอาวุธปืนและกระสุนปืนหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน ของกลางอาวุธปืนพกสั้นขนาดจุดสามห้าเจ็ดมีทะเบียนจำนวนหนึ่งกระบอก กระสุนปืนจุดสามห้าเจ็ดจำนวนห้านัดร้อยตำรวจเอกพยัคฆ์
พัทลุงทราบทะเลน้อยวสิบหกสี่จับกุมผู้ต้องหาพรบอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน ของกลางอาวุธปืนพกสั้นขนาดจุดสามห้าเจ็ดจำนวนหนึ่งกระบอกกระสุนปืนขนาดจุดสามห้าเจ็ดจำนวนห้านัดมีทะเบียนร้อยตำรวจเอกพยัคฆ์บางแก้วเปลี่ยน
บางแก้ววสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติสิบตำรวจเอกกฤษณะ
พัทลุงทราบบางแก้ววสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติสิบตำรวจเอกกฤษณะคงหราเปลี่ยน
กงหลาวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติสิบตำรวจเอกกฤษดาเปลี่ยน
พัทลุงทราบกงหราวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติสิบตำรวจเอกกฤษดานครินทร์เปลี่ยน
นักเรียนวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจเอกบุญเกียรติ
พัทลุงทราบนครินทร์วสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจเอกบุญเกียรตินากยาตเปลี่ยน
นางขยาดวสิบหกสี่การปกติจ่าสิบตำรวจอนุพงศ์
พัทลุงทราบนากยาตวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติจ่าสิบตำรวจอนุพงศ์ปากพยูนเปลี่ยน
รวมสิบหกสี่จับกุมพรบการพนันไฮโลหนึ่งไร่สี่คนร้อยตำรวจโทวิรัตน์
พัทลุงทราบปากพยูนวสิบหกสี่จับกุมผู้ต้องหาพรบการพนันชนิดไอโลหนึ่งรายผู้ต้องหาสี่คน ร้อยตำรวจโท โคกชะงายเปลี่ยน
โคกจังไงวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจโทสุนทร
พัทลุงทราบโคกชะงายวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจโทสุนทรลำปามเปลี่ยน
ปั๊มหกสี่จับกุมพรบการพนันชนิดไฮโลหนึ่งรายผู้ต้องหาสองคนของกลาง เงินสดจำนวนสองร้อยยี่สิบบาทร้อยโทประมดแต่
พัทลุงทราบลำปามวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติแก้ไขวสิบหกสี่จับกุมผู้ต้องหาพรบการพนันชนิดไอโลหนึ่งรายผู้ต้องหาสองคน ร้อยตำรวจโทปราโมทนางคำเปลี่ยน
นางคำวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจอภิรักษ์เปลี่ยน
พัทลุงทราบนางคำวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจอภิรักษ์ จากพัทลุงแจ้งผู้บังคับบัญชาเพื่อทราบจากการตรวจสอบวสิบหกเหตุการณ์ห้วงระยะแต่ ศูนย์เก้า ยี่สิบ ศูนย์ศูนย์ ถึง สิบ ศูนย์แปด ศูนย์ศูนย์ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พัทลุงสามารถวหกข่ายพัทลุงได้ทุกสถานีได้รับรายงานเหตุการณ์คดีเกิดและผลการจับกุมดังนี้สภ.ป่าบอนจับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดยาบ้าไอซ์สามรายผู้ต้องหาสามคนของกลางยาบ้าจำนวนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เม็ดและไอซ์จำนวน หนึ่งจุดเก้าเก้า มิลลิกรัม สภ.ศรีบรรพตจับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดยาบ้าหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคนของกลางยาบ้าจำนวนหนึ่งเม็ดสภ.ทะเลน้อยจับกุมผู้ต้องหาพรบอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคนของกลางอาวุธปืนพกสั้นขนาดจุดสามห้าเจ็ดจำนวนหนึ่งกระบอกกระสุนปืนขนาดจุดสามห้าเจ็ดจำนวนห้านัดมีทะเบียนสภ.ปากประยูนจับกุมผู้ต้องหาพรบการพนันชนิดไอโลหนึ่งรายผู้ต้องหาสี่คน และสภ.ลำปำจับกุมผู้ต้องหาพรบการพนันชนิดไอโลผู้ต้องผู้ต้องหาจำนวนสองคน จากพัทลุงเลิกตรวจสอบวสิบหกเหตุการณ์และนามผู้รับพัทลุงแจ้งพัทลุงหกเปลี่ยน จากพัทลุงแจ้งพัทลุงห้าเปลี่ยน จากพัทลุงแจ้งพัทลุงสี่เปลี่ยน
พัทลุงสี่ทราบแต่
พัทลุงสี่ทราบจากพัทลุงแจ้งพัทลุงสามเปลี่ยน จากพัทลุงแจ้งพัทลุงสองเปลี่ยน จากพัทลุงแจ้งพัทลุงหนึ่งเปลี่ยน
พัทลุงหนึ่งทราบ
พัทลุงหนึ่งทราบจากพัทลุงดาบตำรวจสุริธรเลื่อนแก้ววสี่เวนศูนย์วิทยุสื่อสารพัทลุงศูนย์แปดศูนย์เจ็ด